ทางที่อยู่ด้านหลังผมนี้ ทางไหนจะช้าที่สุด คอมเมนต์แล้วไปดูกันเลย โอเคผมมาเริ่มกันจากทางแรก Soul Sand พร้อมแล้วไป โอ้ก็ช้าแหละ ต่อมา Snow Powder ถ้าพร้อมแล้วไปเลย น่าจะแข็งตายก่อนถึงนะ ต่อมาน้ำ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อ่ะ ก็ถือว่าไม่แย่นะเนี่ย สุดท้ายลาวา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เฮ้ยร้อนแรง the fire เลยทีเดียว สรุปแล้วทางลาวาก็คือทางที่ช้าที่สุดนั่นเอง ว้าว สุดยอด